อะไรกินแล้วเหรอ <laughs> กินทีนึงก็ต้องวิ่งทีนึงครับ100 เมตรครับอุ้ยสายวิ่งสายวิ่ง เอาก่อนเลยไหมเอารับก่อนเลย
ไม่เอายังไม่รับเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยว <laughs> มันกี่นะ เอาช้อนให้ได้ก่อนเนาะ ยินดีต้อนรับ FC นะครับ เข้าสู่ channel พี่หมิวเขากลับมาแล้วนะครับหลังจากที่ไปหาผู้ชายมากี่วันไม่รู้
หลายวันครับหลายวัน
เอาไม่ทงไม่เถียงเลยเหรอ
ไม่ไป
ไม่ได้ไปนะมีผู้ชายมาที่บ้านนะครับผมใช่ อ่ะวันนี้นะครับเราจะมาตกปลาปล่อยสู่ธรรมชาติครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เราตกไปแล้ว90ตัวโครงการปล่อยปลาใหญ่100ตัววันนี้จะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็เราเหลืออีกกี่ตัว
10ค่ะ
10ตัวเท่านั้นนะครับแต่วันนี้นะครับเราตกได้กี่ตัวเราก็จะเอาไปปล่อยทั้งหมดเลยไม่ว่าจะ15ไม่ว่าจะ20ตัวตกให้เต็มที่แล้วก็มีอัดฉีดด้วยวันนี้ใครตกได้เท่าไหร่เอาคูณไปเลยตัวละ100บาท ถ้าตกได้10ตัวก็เอาไปเลย 1,000 บาทคนเดียวโอเคไหม
โอเคค่ะ
วันนี้อัดให้เต็มที่
โอเคครับ
เดี๋ยวรถออกมาประมาณเที่ยงๆบ่ายๆนะครับ ไปเตรียมอุปกรณ์
ไป
อิ่มแน่นอน มือโต้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยเนาะเมื่อก่อนนี่มือติดเดียว ตีก่อนได้เปรียบนะบอกเลยนะช่วงเช้าปลากินง่ายนะ พอปลาแตกฝูงก็นู่นน่ะต้องไปท้ายบ่อนู่นน่ะ มาดูครับใครยังไม่เคยเห็นโต้ฟู่นะครับไม้นี้ครับ ว้าเนียนกริบครับ ไม่ฟู่ นี่ครับคนนี้เขารู้หลุมครับเดินแยกออกไปเลยฮะ เขามีหลุมหากินของเขา ป๊าบ เอาละครับน้องซาลาเปานะฮะ ไปแล้ว อะไรกินแล้วเหรอ <laughs> กินทีนึงก็ต้องวิ่งทีนึงครับ100 เมตรครับอุ้ยสายวิ่งสายวิ่ง ประเดิมครับประเดิมครับ หมับเขาให้เซตฮุกติดแล้ว โตก็โดนครับตามมาครับตามกันมาครับ ตัวใหญ่ไหม เอาตัวไม่ใหญ่ครับหวานเจี๊ยบครับอย่างนี้100 บาทหวานหมูมาก 100 บาท
โอ้โหชอบ
หวานเจี๊ยบไป100 บาท
ครับ
<laughs> วันนี้ลำบากหน่อยนะ เอาอยู่ไม่ยอมเหมือนกันระวังหลังคาเป้า เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ เอาก่อนเลยไหมเอารับก่อนเลย
ไม่เอายังไม่รับเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวมันกี่นะ เอาช้อนได้ก่อนเนาะ เรียบร้อยเข้าสวิงแล้วครับรับไปครับผม
ขอบคุณครับตัวที่สองครับตัวที่สอง
เดี๋ยวมาดูข้อมูลนะครับว่า90ตัวนะครับก่อนหน้านี้เราปล่อยที่ไหนกันบ้างนะครับครั้งที่1นะครับปล่อยที่วัดหลวงพ่อโหน่งจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ20ตัวนะครับวันที่10ตุลา2022ปีที่แล้วครั้งที่2นะครับไปปล่อยที่วัดโบสถ์จังหวัดอยุธยานะครับ15ตัว ครั้งที่3วัดศิลามูลนะครับ20ตัวครั้งที่4 5ตัววัดศิลามูล ครั้งที่5 20ตัววัดศิลามูลครั้งที่6 10ตัววัดศิลามูลนะครับและครั้งนี้ก็จะไปวัดศิลามูลเหมือนเดิมนะครับเป็นวัดใกล้บ้านเราเวลาเราไปปล่อยไกลๆเนี่ยปลาเขาค่อนข้างที่จะเพลียนะครับดังนั้นเราปล่อยใกล้ที่สุดปลอดภัยที่สุดปล่อยแล้วมีโอกาสรอดมากที่สุดก็เลยต้องเป็นวัดใกล้บ้านนะครับ วันนี้อีก10ตัวหรือ10กว่าตัวที่เหลือเนี่ยเราก็จะไปปล่อยที่วัดศิลามูลเหมือนเดิมนะครับอันนี้ข้อมูลทั้งหมดเลย
ได้แล้วครับ100 บาท ขอบคุณครับ
โอ้โหกว่าจะได้นี่
สองคันพร้อมกันเลย
อะไรนะ
กินสองคันพร้อมกัน
แล้วอีกคันไปไหนอ่ะ
ปล่อยไปแล้ว
อ๋อปล่อย มันเล็กไปหรือไง
มันล้มพร้อมกันเลยอะหนูก็เลือกหนึ่งคัน
ฟ้าบ อีก100 บาท เอาไป
ขอบคุณค่ะ
แหมเป็นเงินเป็นทองนี่มาเร็วเลยนะ
<laughs> ตอนนี้ปลากินดีแปลก
เอาละครับวันนี้เขาไม่กลับมือเปล่าแล้วนะฮะ มี100 บาทแน่นอน อ่ะอันนี้เราเข้าเด็กตกปลาได้ถึงปียัง
น่าจะยัง
ยังอ่ะเกือบๆกันนะ
ตอนที่ผมยืนตกไปนะบึงนะแล้วผมหันไปปุ๊บเจอหน้าพี่โอ้โหหน้าโหดมาก
<laughs> หน้าโหดมาก <laughs> อ่าฮะ เดี๋ยวพอเห็นหน้าครั้งแรกคิดว่าพี่เป็นคนยังไงใจดีใจร้ายทารุณเด็กหรือยังไงฮะแว็บแรกที่คิด
น่าจะโหดร้าย
โหดร้ายเลยเหรอ <laughs> หน้าโหดมากใช่ไหม
ใช่หน้าโหดมาก
<laughs> แล้วพอได้เข้ามาปั๊บความรู้สึกนั้นเป็นไงเปลี่ยนไหม
พี่แบบปัญญาอ่อนกว่าเยอะ
<laughs> ปัญญาอ่อน
แบบอ่อน
<laughs> ไม่รู้ว่าเป็นคำชมอ่ะนะ <laughs> ดูสภาพครับเหงื่อแตกครับ วันนี้ร้อนอบอ้าวสุดๆนะฮะ อุ้ยคันนี้กินคันนี้กิน ขวดล้มแล้วขวดล้มแล้ว เอ๊ะปลาเล็กแล้วป่ะอุ้ยอยู่เลยเนี่ย เอาละเอาละ100ไม่พอครับ อุ้ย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 มันตกใจมันตกใจ มันกลัวสวิง สวยงาม
เอามา เอาสนิทฟาด
สวิงขาดเร็วยกขึ้นมาก่อน อ่ะรับตังค์ก่อน
ขอบคุณครับนี่
สุดยอดเลย กี่ตัวแล้วครับ
สามตัวแล้วค่ะ
นะฮะ ดูมันสิ เนี่ย
เอานะ
โอเค ถือทั้งกล้องถือทั้งสวิง สุดยอด เอาไปอีก100ครับขึ้นนำแล้วครับผม คนอื่นเขาคนละ200นี่300แล้วจ้ะ
พี่จ้า ใช่ผมเลย
กี่ตัวแล้ว
6 ตัวครับ
นี่แต้มที่6นะครับขึ้นมานี่600นะครับ วันนี้เขาหมานจริงครับโอ้โหคันสลาเลยครับยักษ์แดง ไปยังมุดเดียว ปลากระแรงดี เยียบ โอ้ยตัวนี้สวยใสสวยมาก ฮึบ เอาไปอีก100 บาท
ครับ
ดูหน้า
เหงาตา
มาตอนนี้รถออกมาแล้วนะครับ รถออกมาแล้วแล้วโตโต้ก็ได้ขึ้นมาเป็นตัวที่3นะครับ วันนี้เปาอันดับ1เลย6ตัว พี่หมิว4นะครับแต่พี่หมิวเป็นปลากระโห้ซะ2นะฮะ ตอนนี้ปลารวมถ้ารวมของโตโต้นี่ด้วยก็11ตัวครับเอาไปแม่น้ำหมดเลย เดี๋ยวคนขึ้นรถกัน ไป
ตอนนี้เราก็กำลังลำเลียงเอาปลาขึ้นรถนะคะ วันนี้คนงานน้อยต้องทำกันเอง
ตัวนี้ปลาสวายล้วนครับ11ตัว ที่นี่นี่ รวมๆแล้วน่าจะ50กว่าตัวครับที่เราปล่อยไป แข็งแรงทุกตัวครับ ระยะทางแค่ประมาณ15นาทีก็ถึงแล้ว ตัวที่101ครับ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับโครงการปล่อยปลาใหญ่กับฟืนสู่ธรรมชาติ100ตัว ไป สุดท้ายโต้ก็ไปจับต่อ <laughs> โอเคครับโครงการนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสุดท้ายก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับผู้ที่ร่วมทำบุญกับพวกเราตอนนั้นนี่เรา เปิดให้ร่วมบุญแล้วก็มีส่งเป็น หลวงพ่อปลดหนี้ไปให้นะครับเป็นค่าดำเนินการต่างๆนะครับก็ได้ค่าน้ำมันรถค่า ใช้จ่ายต่างๆมาร่วมบุญพอสมควรนะครับ ก็ถ้าไม่มี FC ตรงนั้นก็ไม่สามารถ ทำภารกิจนี้ประสบความสำเร็จได้นะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผม บ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่